สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตคนไทยที่เล่นในเจลีกญี่ปุ่นนะครับ จะมีใครกันบ้าง ความเคลื่อนไหวคนแรกในเจลีก1นะครับ ที่เล่นตอนนี้เล่นเจลีก1อยู่คนเดียวก็คือทางเท่เจริญศักดิ์ วงษ์กร ซึ่งเจ้าตัวให้สัมภาษณ์ว่าจริงๆแล้วในเจลีกทุกๆปีก็จะมีนักเตะไทยที่อยู่ในเจลีก แต่นี้ปีนี้เป็นปีแรกที่เขาเป็นนักเตะเจลีก1อยู่คนเดียว ส่วนบุ๊กแล้วก็สุภโชคจะอยู่เจลีก2ซึ่งในการฝึกซ้อมหรือ pre-season ที่ผ่านมาเจ้าเท่เจริญศักดิ์ได้บอกว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีการซ้อมคล้ายๆประเทศไทย แต่ในเจลีกเนี่ยก็คือเวลาซ้อมก็คือซ้อมเวลาเข้าหนักก็คือเข้าหนัก จะไม่มีการยั้งทางเจลีกเนี่ยก็คือทางทีมสตาฟโค้ชด้วย หรือว่าทีมงานผู้ฝึกสอนได้บอกเท่ว่าถ้าสมมุติว่าเล่นในเกมที่เราเล่น ในเกมที่เราฝึกเนี่ยเล่นได้ดีเกมจริงก็จะดี ส่วนนักเตะที่เข้ากันหนักหรือเล่นกันหนักเนี่ยพอเวลาเราซ้อมเสร็จเราก็มีการขอโทษกันจะไม่มีการโกรธกัน ซึ่งถามถึงคู่แข่งของ เจ้าเท่เจริญศักดิ์ วงษ์กรเนี่ยครับก็จะเป็นลูคัส เฟอร์นันเดสที่เคยอยู่ กับคอนซาโดเล่ซัปโปโรซึ่งเป็นปีกจรวด นะครับก็คือมีความเร็วเหมือนกันการเลี้ยงบอลที่ดี โดยเจ้าเท่ก็บอกว่า ในการที่เราฝึกซ้อมถ้าเราฝึกซ้อมดีก็มีโอกาสที่จะได้เล่นตัวจริง ส่วนเป้าหมายของเจ้าเท่เจริญศักดิ์ วงษ์กร จริงๆก็คือทำสัญญายืมตัว 6 เดือนจาก BG ส่วนอีก 6 เดือนก็อาจจะมีการต่อรอง ซึ่งจริงเป้าหมายของเจ้าตัวเองก็คือการที่พยายามเล่นให้ดีที่สุดซ้อมให้ดีที่สุดภายใน 6 เดือน อาจต้องการที่จะเป็นตัวสำรองก่อน แล้วค่อยมาเบียดตัวจริง ส่วนการส่งรายชื่อในเจลีกได้ 18 คนต่อ 1 เกม ตอนนี้ตำแหน่งเดียวกับทางเจ้าเท่เจริญศักดิ์ วงษ์กรก็คือลูคัส เฟอร์นันเดส จริงๆแล้วก็คือโค้ชเขาจะวางไว้แค่2ตัว ส่วนใครจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองตัวนี้ต้องมาเบียดแย่งกันอีกที โดยการปรับตัวกับเจลีกเนี่ยเจ้าเท่ยังบอกว่าตอนนี้ก็คือเริ่มปรับตัวได้ดี ส่วนโค้ชความสัมพันธ์กับโค้ชก็ถือว่าดี ปาปาสเคยเห็นผลงานของเจ้าเท่เจริญศักดิ์ วงษ์กรอยู่แล้ว ตอนที่อยู่ไทยลีก ซึ่งตอนนั้นเจริญศักดิ์ วงษ์กรก็ยิงไป1ลูกแล้วก็แอสซิสต์1ลูก โดยล่าสุดซ้อมตอนลงสนาม ทางโค้ชปาปาสยังเดินมาแซวกับเจ้าเท่เลยว่าผมจำคุณได้นะว่าคุณเคยยิงกับยิงทีมผม ส่วนการปรับตัวเจ้าเท่บอกว่าตอนนี้พยายามปรับตัวแล้วก็ปรับตัวได้ดีขึ้นมากกว่าเดิม ส่วนเรื่องเพื่อนในทีมว่าสนิทกับใครบ้าง ก็เจ้าเท่ก็บอกว่ามีหลายคนทั้งเคียวเฮ โนโบริซาโตะ ซุนกะ ทานากะ เรียวสุกะ ชินโดะ และฮายาโตะ โคคุดะ เพราะเล่นตำแหน่งที่ใกล้เคียง และแถมยังเป็นเพื่อนกับชนาธิปในทีมเก่าด้วย ส่วนเจ้าเจชนาธิปก็อุตส่าห์สงสารน้องฝากเพื่อนในญี่ปุ่นนะครับ ก็คือให้เอ็นดูเจ้าเท่นะครับ เหมือนเด็กคนหนึ่ง มีอะไรก็พยายามช่วยเหลือกัน ส่วนชื่อเรียกในทีมบางคนก็เรียกเท่ซัง บางคนก็เรียกเท่เท่ ส่วนในวันที่ 6 ที่ผ่านมา ทีมเรโซโลโอซาก้าเนี่ยก็คือไปทำพิธีเกี่ยวกับ ศาลของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งจริงๆมันก็เหมือนประมาณแบบว่าเป็นศาลที่เคารพศักดิ์สิทธิ์เหมือนขอขวัญกำลังใจให้กับทีม แล้วก็ในส่วนของโปรแกรมในการแข่งขันฤดูกาลแรกนัดแรกของเรโซโลโอซาก้าก็จะออกไปเยือนกัมบะโอซาก้าในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 ส่วนคนที่ 2 เจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาก็ลงทำการฝึกซ้อมแล้วก็อุ่นเครื่อง กับเอชิมะ FC ในทีมศึกเจลีก 2 ก็คือที่ผ่านมานะครับ ก็คือวันเสาร์ที่ 1 โดยการที่เตะไป 3 เคาน์เตอร์แข่งขันแล้วเคาน์เตอร์ 45 นาที ซึ่งจริงผลการแข่งขันก็ปรากฏว่าเฮชิมะแพ้โตเกียวซังงะไป0 ประตูต่อ 1 ส่วนเคาน์เตอร์ที่ 2 ก็เสมอกัน1 ประตูต่อ 1 ก็เคาน์เตอร์ที่ 3 เฮชิมะแพ้ไป0 ประตูต่อ 2 โดยผลสกอร์รวมอยู่ที่ 3 เคาน์เตอร์เฮชิมะ FC แพ้ให้กับโตเกียวซังงะไป1 ประตูต่อ 4ตามรูปนี้ก็จะเป็นการถ่ายรูปหมู่แล้วก็เบอร์เสื้อ เอกนิษฐ์ก็น่าจะใส่เสื้อเบอร์ 42 ตอนนี้ก็ยังอยู่กับแคมป์กับทางทีมอยู่ ส่วน เจ้าเช็คสุภโชคนะครับ ก็คือหายจากอาการบาดเจ็บแล้ว แล้วก็ลงซ้อมได้เต็มรูปแบบกับ คอนซาโดเรซัปโปโรนะครับ ก็คือเป็นการซ้อมครั้งแรกนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ก็คือคอนซาโดเรซัปโปโรได้ทำการอุ่นเครื่องไปทั้งหมด 4 นัด แต่เจ้าตัวยังไม่ได้ลงนะครับวันนี้ก็คือเพิ่งหายมาจากอาการบาดเจ็บ สรุปนักเตะไทยที่อยู่ในเจลีกนะครับ ก็จะมี เจลีก 1ก็คือเจริญศักดิ์วงกร เจลีก 2 ก็มีสุภโชคสารชาติ กับไกโดคอนซาโดเรซัปโปโร เอกนิษฐ์ปัญญา เอฮิมะ FC แล้วก็เจลีก 3ธวัชชัย อินประโคน แล้วก็ชนภัทรบัวพันธ์นาราครับทั้งสองคนเลยนะครับ ส่วนถ้ามีความเคลื่อนไหวอะไรยังไงกับนักเตะเจลีกเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกทีนะครับแล้วก็เรามาอัปเดตข่าวสารวงการของเพื่อนบ้านเราบ้างดีกว่าเนาะ ก็คือจะมีข่าวนะครับก็คือ นักเตะ แนวรับทีมชาติอินโดนีเซียนะครับ ก็คือ เขาชื่อว่าแซนดี้วองเนาะก็คืออายุ 29 มีข่าวกับ โยโกฮาม่าเอฟมารินอส เป็นนักเตะคนที่ 2 ต่อจาก ธีราทรบุญมาทัน ซึ่งปัจจุบันนี้เจ้าตัวเล่นกับสโมสรที่ ประเทศเบลเยียม แล้วก็เจ้าตัวก็ก่อนที่จะตัดสินใจจะย้ายมา FC Marinos ซึ่งจริงๆก็คือจะเป็นนักเตะรายที่ 2 ของอาเซียนเลย ถ้าสมมติว่าจะมาที่ F Marinos เนาะ แล้วก็ล่าสุดก็น่าว่าจะเปิดตัวภายในสัปดาห์นี้นะครับผม โอเค มาเก็บตกในส่วนของคู่บุรีรัมย์กับกัวลาลัมเปอร์ช่วงหนึ่งนะครับที่ ในส่วนของบุรีรัมย์กับกัวลาลัมเปอร์ก็คือนักเตะแพทริกราเชลอะครับก็คือรองเท้าหลุดแล้วก็เขาก็พยายามจะผูกเชือกรองเท้าอยู่ดีๆเลยครับบอยฉัตรชัยบุตรพรหมอะครับก็เดินมาแล้วก็จับรองเท้าดึงออกมาทำให้โดนใบเหลืองนะครับก็คือล่าสุดนะครับเจ้าตัวก็ออกมาบอกเลยนะครับว่า ก็คือในส่วนของ ช็อตนั้นนะครับเจ้าบอยเขาแค่แบบเหมือนบอกอาจารย์ไปว่าเฮ้ยรองเท้าเขาแค่หลุดอะไรอย่างเงี้ยครับคือเขาต้องการเล่นเร็วแล้วทำไมถึงไม่ออกไปใส่ข้างนอกอะไรประมาณเนี้ยครับคือเหมือนอารมณ์ก็คืออยากให้เล่นเร็วๆนะครับแล้วก็ไปบอกกรรมการ ครับว่ามันแค่เชือกรองเท้าหลุดทำไมไม่เอาออกไปผูกข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยคืออยากให้เล่นเร็วๆแล้วก็ทางบุรีรัมย์ตอนนี้ก็คือยังได้เปรียบ นะครับก็ลองดูช็อตนี้เอาเองแล้วกันนะครับ เนี่ยครับฉัตรชัยเดินมาอยู่ดีดึงรองเท้าเขาเฉยเลยก็ไม่เข้าใจทำไปเพื่ออะไร โดนใบเหลืองฟรี ส่วนอีกจังหวะหนึ่งจะอุ้มธีราทรน่ะก็คือมีการปะทะกับกองหลังของกัวลาลัมเปอร์ซิตี้ ในเกมที่บุรีรัมย์เปิดบ้านชนะ 1-0 ก็คือจริงๆแล้วอะก็คืออาการบาดเจ็บอะก็คือต้องการต้องรอการตรวจสอบผลอย่างละเอียดในวันพรุ่งนี้ ซึ่งจริงๆแล้วอะก็คือถ้าตามอาการจริงๆอะอย่างน้อยธีราทรจะได้พักแน่นอนอย่างน้อย16วัน ส่วนโปรแกรม2นัดต่อจากนี้ก็คือบุรีรัมย์จะลงเตะ ACL Elite เปิดบ้านพบกับฮุนซานฮุนไดในวันพุธที่ 12 แล้วก็ไปเยือนกวางโจววันอังคารที่ 18 กุมภาพันธ์ 2025 ซึ่งจริงๆแล้วในช่วงที่ การแข่งขันนะครับก็คือธีราทรจะติดโทษแบนพอดี แต่ว่าถ้าหากอาการบาดเจ็บหายทันเนี่ยก็คือวันที่16 วันเนี่ยก็คือธีราทรจะกลับมาลงสนามได้อีกทีหนึ่งก็คือไทยลีกวันที่10วันอาทิตย์ที่ 23 กุมภาพันธ์ โดยที่แมตช์นั้นน่าจะไปเยือนเมืองทองยูไนเต็ดที่สนาม BG ปทุม คุณสำหรับการชมนะครับ ถ้าแอดทำผิดประการใดหรือพูดผิดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ